สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอนนี่นั่งแพ็คของอยู่น้องฑีฆายุบอกให้หยุดทำล่าสุดแอนนี่ก็ได้โพสต์โมเมนต์สุดอบอุ่นของแม่ลูกในขณะที่ตนเองกำลังนั่งแพ็คของเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้าอยู่นั้นจู่ๆน้องฑีฆายุก็บอกว่าให้แม่มานั่งข้างๆแป๊บหนึ่งพอแม่ถามว่าทำไมน้องฑีฆายุก็ตอบกลับมาว่าได้ยินว่าถ้าอยู่ใกล้คนที่เรารักเวลาจะช้าลงโดยแอนนี่ระบุว่าแม่หยุดแพ็คของแล้วมานั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับทำไมล่ะคะผมได้ยินมาว่าถ้าเราอยู่กับคนที่เรารักแล้วเวลาจะช้าลงเพราะใกล้จะเปิดเทอมหรือเปล่านะปากหวานจริงเชียวน่ารักจริงๆเลยใช่ไหมคะมีความอ้อนอยากให้แม่อยู่ใกล้ๆด้วยงานนี้ก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเขามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความน่ารักของแม่ลูกอย่างรัวๆเลยทีเดียวอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าลูกชายอ้อนคุณแม่เก่งมากๆนิสัยก็ดีเก่งก็เก่งไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีแต่คนรักและเอ็นดูขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ